สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ หรือว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ คลิปนี้จะเปิดดวงการงาน การเงิน ความรักคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่ที่มีประเด็นค่ะ ใน part ของคนมีคู่ที่มีประเด็นนะคะ เมย์แนะนำให้คุณเป็นคนที่มีคู่อยู่ แต่ว่ามีปัญหากันในเวลานี้ค่ะ และอยากที่จะมาอัปเดตพลังงานของคุณและเขานะคะ สำหรับคนที่เลิกกันไปหลายปีแล้ว หรือว่าคุณ move on มานานแล้วค่ะ เมย์แนะนำให้คุณดู part ของคนโสดได้เลยนะคะ สำหรับ Birth Chart ค่ะ เมย์แปะไว้ให้คุณในใต้คลิปวิดีโอแล้ว คุณสามารถที่จะไปเช็คกันได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดดวงชะตาปีหน้าให้กับคุณกันเลยค่ะ
เดือนนี้เอาโปรคอร์สเรียนอ่านไพ่กาลี Oracles ไพ่พระแม่กาลีมาฝากทุกคนค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากเรียนอ่านไพ่กาลี Oracles เรียนออนไลน์แบบเจาะลึกความหมายของไพ่ทุกใบนะคะ สามารถที่จะลงทะเบียนเรียนได้แล้วค่ะ โปรนี้นะคะสำหรับเดือนมกราคมเท่านั้น ค่าครูตามกำลังศรัทธาเหมือนเดิมค่ะ เรียนผ่านคลิปนะคะ เรียนออนไลน์สามารถที่จะเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่สะดวกค่ะ เรียนจบแล้วรับฟรีใบประกาศจากศรียันตรามหากาลีนะคะ สามารถที่จะลงทะเบียนได้แล้ว ผู้ที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ลงทะเบียนใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะดวงการงานของคุณกันก่อนเลยนะคะ การงานของคุณในปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะ เมย์มองว่าปัญหาที่มันคาราคาซังหรือว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้น คุณจะสามารถจัดการมันได้ค่ะ ชาวราศีพฤษภ โปรเจกต์เก่าๆ หรือว่างานที่มันค้างจากปีนี้ หรือว่าโครงการบางอย่างที่คุณยังไม่ได้ทำ แต่ว่าวางแผนเอาไว้ มันจะสำเร็จในปีหน้าค่ะ ความเครียดของคุณ ความคิดมากของคุณ มันจะหมดไป เพราะว่ามันจะสำเร็จในปีหน้านะคะ อะไรที่คุณหวังเอาไว้ อะไรที่คุณตั้งใจทำ มันจะสำเร็จในปีหน้า มันอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นบ้างด้วยคำว่าคนนั้นไม่เห็นด้วย คนนี้ไม่เห็นด้วย คนนั้นไม่สนับสนุนแบบนี้ค่ะ อย่างเช่นคุณอาจจะ ปรึกษากับเพื่อนหรือว่าคนรอบๆข้างตัวคุณว่าอยากจะลาออกจากงานประจำแล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัว แต่ว่าพวกเขาไม่เห็นด้วยแบบนี้ค่ะ มันอาจจะสร้างความเครียดให้กับคุณ แล้วก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่มีความมั่นใจ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ เมย์มองว่าการตัดสินใจของคุณจะเกิดขึ้นจากตัวของคุณเอง โชคชะตาจะนำพาให้คุณนะคะ ไปอยู่ในเส้นทางที่คุณต้องไป มันมีเกณฑ์ค่ะที่ในปีหน้าชาวราศีพฤษภคุณจะมีความเครียดในเรื่องของการตัดสินใจ มีความเครียดในเรื่องของการทำงาน มีความเครียดในเรื่องของการลงทุนหรือว่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ตามหน้าไพ่เลยคือเมย์อยากให้คุณฟังเสียงหัวใจของตัวเองแล้วก็ความต้องการของตัวเองว่าคุณต้องการอะไร แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ แม้ว่าการงานของคุณจะมีอุปสรรค แต่สุดท้ายแล้วคุณจะผ่านไปได้ และมันจะสำเร็จนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลย แต่ขอให้คุณเชื่อไว้เถอะค่ะว่ารางวัลที่รอคุณอยู่ที่เส้นชัยอะค่ะ มันยิ่งใหญ่แล้วมันก็สวยงามเสมอ คุณอาจจะสู้มามากแล้ว หรือว่าคุณอาจจะพยายามตั้งแต่ปีนี้ แต่มันก็ยังไม่สำเร็จ ขอให้คุณรู้ไว้เลยค่ะว่า แม้ว่ามันจะต้องไปสู้ต่อปีหน้า แต่สุดท้ายแล้วมันจะสำเร็จในปีหน้าอย่างแน่นอนนะคะ อืม ถามว่ามัน มีอุปสรรคไหม ไม่บอกเลยว่ามันมีอุปสรรค มันไม่ราบรื่น คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยในเรื่องของการทำงาน มีความเครียดจากการทำงาน มีความเครียดจากการ ทำธุรกิจของคุณ อาจจะคิดโปรเจกต์งานไม่ออก อะไรแบบนี้ค่ะ มันมีปัญหาในเรื่องของการงาน แต่สุดท้ายค่ะ ปัญหาต่างๆ คุณจะสามารถจัดการได้ คุณจะหาทางออกในหน้าที่การงานของคุณในการจัดการปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของการงานของคุณได้นะคะ ชาวราศีพฤษภ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ เมย์อยากให้คุณเชื่อเอาไว้เลยนะคะ ว่าความพยายามของคุณเนี่ยมันไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอน แม้ว่าจะมีคนไม่เห็นด้วย แม้ว่าจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นแต่สุดท้ายมันจะประสบความสำเร็จนะคะ สุดท้ายคุณจะได้รับชัยชนะนะคะ ความพยายามของคุณจะนำพาให้คุณไปสู่เส้นชัยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ อาจจะเหนื่อยนิดนึงสำหรับดวงปีหน้า แต่สุดท้ายมันสำเร็จนะคะ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของดวงการงาน เดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงให้กับคุณต่อในส่วนของการเงินเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกดวงการเงินของคุณในปีหน้ากันค่ะ ขอดูดวงการเงินของชาวราศีพฤษภในปีหน้าหน่อยนะคะ ชาวราศีพฤษภปีหน้าการเงินของคุณนะคะ หามาได้เยอะ แต่ว่ามันก็ มีรายจ่ายที่เข้ามาเยอะเหมือนกันค่ะ แต่เมย์มองว่าคุณจะมีหมุน มีใช้ มีจ่ายนะคะ อาจจะต้องประคับประคองสักนิดนึง อาจจะต้องเก็บออมบ้างนะคะสำหรับดวงการเงินของคุณ แต่สุดท้ายนะเมย์มองว่า มันจะไม่ได้เป็นปัญหาถึงขั้นที่การเงินของคุณขาดมือนะ คุณจะยังคงแบบมีใช้มีจ่ายแล้วก็มีหมุนแบบนี้ค่ะ คุณจะหาเข้ามาได้แหละ อืม มันจะมีหมุนนะคะ แม้ว่ามันอาจจะต้องเหนื่อยสักนิดนึง แม้ว่าคุณอาจจะต้องแบบจัดการการเงินให้ดี วางแผนการเงินให้ดี แต่สุดท้ายเมย์มองว่าคุณจะผ่านทุกๆอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน แล้วก็รวมถึงการเงินนะคะ ไปได้ บางท่านคุณอาจจะต้องหมดเงินไปกับการเดินทางนะคะ ปีหน้ามีเกณฑ์ที่ชาวราศีพฤษภในบางท่าน คุณจะต้องเดินทางไปทำงานหรือว่าเดินทางไปติดต่อสื่อสารในเรื่องของการงานแบบนี้ค่ะ ปีหน้าเป็นปีที่ดวงการเงินของคุณจะต้องอดทน อาจจะต้องรัดเข็มขัดแล้วก็ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออก แต่เมย์มองว่าในแต่ละเดือนอะ มันก็จะมีเดือนที่แบบคุณหามาได้เยอะ แล้วก็มีรายจ่ายออกไปได้เยอะ แล้วก็บางเดือนนะคะ คุณหามาได้เยอะ แต่ก็มีเก็บออม ซึ่ง ต้องบอกว่าดวงของชาวราศีพฤษภในเรื่องของการเงินนะคะ มันจะขึ้นขึ้นลงลง เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณหามาได้เยอะ คุณอาจจะต้องเก็บออมเอาไว้ เอาไว้ใช้ในบางเดือนที่รายจ่ายมันค่อนข้างสูง อย่างกับที่บอกว่าในบางท่านคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางด้วยนะคะ การเดินทางมันก็จะต้องแบบใช้เงินอะเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณก็อาจจะต้อง ประหยัดเอาไว้ใช้ในส่วนที่มันจำเป็นจริงๆนะคะ สำหรับดวงการเงินของชาวราศีพฤษภในปีหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะดวงความรักของชาวราศีพฤษภในปีหน้าหน่อยนะคะ เดี๋ยวเริ่มมาที่คนโสดกันก่อนเลยนะ คนโสดราศีพฤษภนะคะ ดวงชะตาปีหน้าของคุณจะเป็นอย่างไร โอ้โห โอ้ my god อ่า โห ชาวราศีพฤษภคนโสด แม้ว่าการงานการเงินของคุณจะมีอุปสรรค แต่ความรักของคุณเมย์มองว่า มันดีนะ แต่มันก็ยังมีอุปสรรคเหมือนเดิม มันเป็นปีแห่งอุปสรรคของคุณจริงๆเลยชาวราศีพฤษภ ถามว่ามันดีไหม มันดีค่ะ แต่ว่ามันก็มีอุปสรรคเหมือนกัน เพราะว่าปีหน้าคุณจะได้เจอกับคนที่เขามี energy ของคนรวยอะ คนมีเงินแบบนี้ค่ะ ที่เขาจะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณกระชุ่มกระชวยอะ คุณจะได้เจอกับคนที่เขามีเงิน มีตังค์ มีฐานะ อาจจะแบบเกิดในตระกูลที่ร่ำรวย หรือว่าเป็นคนที่เขามีรากฐานทางการเงินที่มั่นคงค่ะ และที่สำคัญเลยคือ คนคนนี้คือคนโสด เขาโสดนะคะ เขาไม่ได้มีใคร ทีเนี้ยชาวราศีพฤษภอุปสรรคของคุณที่ไม่บอกไปมันคือในเรื่องของความคิด คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณกับเขามีอะไรที่แตกต่างกันมาก คุณกับเขามีอะไรที่ มันไม่ใกล้เคียงกันเลยอะ อาจจะเป็นด้วยนิสัยฐานะ หน้าตาทางสังคม ความคิดความอ่านหรือว่า ไลฟ์สไตล์ความชอบของคุณกับเขาอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะสวนทางกันอยู่ มันเลยทำให้ชาวราศีพฤษภคุณอึดอัดใจในเรื่องนี้ ถามว่าคุณมีความรักให้กับเขาไหม คุณมี แล้วก็เป็นความรักที่บริสุทธิ์มากเลยชาวราศีพฤษภ คุณรักเขาด้วยความไม่ ความไม่คาดหวังเลยอะคุณรักเขาในแบบที่แบบ มันเป็นความรักที่แบบบริสุทธิ์มากเป็นแบบ pure love เลยอะค่ะ ทีเนี้ย นอกจากคนคนนี้เขายังเป็นคนรวยแล้วนะ เขายังเป็นคนฉลาดด้วยค่ะ คนคนนี้ไม่บอกเลยว่าเขาครบเครื่อง ฉลาดเก่ง มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีการศึกษาดีด้วยอะค่ะ แบบมีวุฒิค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแบบเนี้ย ทีนี้ไม่อยากให้ชาวราศีพฤษภสู้นะ เพราะว่าจากหน้าไพ่ของเมย์ชาวราศีพฤษภคุณอาจจะแบบ ตัดสินใจไม่ไปต่อกับเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณเจอกับเขาแล้วอะ อย่างกับที่บอกว่ามันมีความแตกต่างกัน อาจจะเป็นในเรื่องของเชื้อชาติศาสนา แล้วก็รวมถึงอายุด้วยนะคะ ซึ่งคนคนนี้เขามีความแตกต่างจากคุณในหลาย ๆ เรื่อง เมย์ไม่รู้นะว่าแบบคุณจะได้แบบ สุ่มแตกต่างกันในเรื่องอะไรอะแต่เมย์รู้สึกว่าตามหน้าไพ่ของเมย์เลยอะมันมีความแตกต่างนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เมย์อยากให้คุณสู้ในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเอาจริง ๆ แล้ว ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาได้ค่ะ แต่ทีเนี้ยเลยมันอาจจะช้านิดนึงสำหรับคนคนนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมความสัมพันธ์เนี้ย มันช้าจังเลย นอกจากมันจะมีความแตกต่างกันเยอะแล้ว มันยังพัฒนาช้าอีกด้วย อาจจะเป็นตัวคุณหรือเปล่าที่รู้สึกว่าแบบ มันจะยังไง มันจะไปได้ไหม คุณอาจจะรู้สึกถึงอุปสรรคที่เกิดขึ้น แต่สำหรับตัวเขาเมย์ว่าแบบเขาชิลมากเลยอะ เขาชิลมากเลยอะค่ะ เขาอาจจะไม่ได้คิดถึงความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาเลย เขาอาจจะโฟกัสในตัวคุณ แต่ทีเนี้ยคืออาจจะเป็นคุณที่สัมผัสได้ว่ามันมีความแตกต่างในความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณรู้สึกว่ามันยาก คุณอาจจะเคยมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักที่มันไม่ประสบความสำเร็จมา หรือว่าอาจจะ มีประสบการณ์ในเรื่องของความรักอะค่ะ ที่สอนให้คุณรู้จักเติบโต ที่สอนให้คุณรู้จัก เดินเกมหรือว่าที่สอนให้คุณรู้จักไปข้างหน้ากับตัวเองแบบนี้ค่ะ คือประสบการณ์ความรักของคุณอาจจะสอนคุณในหลาย ๆ เรื่องในหลาย ๆ ด้าน แต่สำหรับตัวเขาอะ เขาค่อนข้างที่จะชิลมาก เขาเป็นคนโสดที่แบบดูชิลมากอะค่ะ ไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของการใช้ชีวิตเลย แล้วก็เขาอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณเหมือนกัน คุณอาจจะรักเขาในแบบที่ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ ตัวเขาเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะต้องเป็น คนที่แบบโหดู perfect มากอะไรแบบเนี้ย แค่คุณเป็นคุณแบบเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเมย์รู้สึกว่าชาวราศีพฤษภคุณอย่าเพิ่ง ยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้ แม้ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคแต่ว่าไม่อยากให้คุณไปต่อกับความสัมพันธ์นี้อะค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆเลยก็คือมันเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ค่ะ แล้วก็มันสามารถที่จะพัฒนาได้ เขาสามารถที่จะให้ความมั่นคงกับคุณได้ แต่ทีนี้คืออาจจะเป็นตัวคุณเองอะค่ะ ที่รู้สึกว่าสังคมมันต่างกัน เชื้อชาติมันต่างกัน ศาสนาต่างกันแบบเนี้ยนะคะ รวมถึงฐานะอายุแบบนี้ค่ะ ก็ต้องลองเอาไปปรับใช้กับความสัมพันธ์ของคุณอีกทีนะ อันนี้คือสิ่งที่เมย์ยกตัวอย่างขึ้นมานะคะ แต่เมย์มองว่า ชาวราศีพฤษภคุณอาจจะรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันมีอุปสรรค มันเลยอาจจะทำให้ชาวราศีพฤษภรู้สึกถอดใจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบเขาจริงๆ ไม่อยากให้คุณโฟกัสที่ตัวเขา คุณอาจจะสัมผัสได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยสู้ไปมันก็อาจจะเหนื่อยเปล่า มันก็อาจจะเหนื่อยฟรี แต่จริงๆแล้วอะค่ะ มันไม่เหนื่อยฟรีหรอก มันอาจจะ ช้าสักนิดหนึ่ง แต่เมย์มองว่ามันจะพัฒนาได้ในอนาคตนะคะ ในขอดูลัคนาราศีของเขาคนนั้นหน่อยค่ะ ราศีตุล ราศีมังกรค่ะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ราศีมีน และก็ราศีกรกฎ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภในดวงความรักของคุณ เดี๋ยวเรามาเปิด สิบสอง ราศีของแต่ละเดือนดูอีกทีนะ ก็สำหรับคลิปนี้ค่ะ มันจะเป็นโดยรวมทั้งปีนะคะ ไพ่ก็น่าจะออกมาพูดถึงเหตุการณ์เด่นๆในชีวิตของคุณเนาะ โอเค เดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงให้กับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะดวงความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ ใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ชาวราศีพฤษภคะในบางท่านคุณรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ไหม คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยมากๆเลย มันกัดกินเวลาชีวิตของคุณมานานมากแล้วด้วยประเด็นเลยอะค่ะ บางท่านความสัมพันธ์นี้มันมีในเรื่องของศีลธรรมเกิดขึ้น เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว คุณอาจจะมีคนของคุณอยู่แล้ว หรือว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะ อุปสรรคอาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัวเขาศาสนาเชื้อชาติวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกันแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่รู้สึกว่าคนทั้งคู่มีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมหรือว่าสังคมนะคะ ทีนี้ เมย์มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะ ทำยังไงอะมันก็ดูเหมือน ไม่ค่อยพัฒนาไหม ขยับแต่ว่าช้ามากๆเลยอะค่ะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกลังเลใจหรือทำให้คุณมีคำถามในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ทีนี้ในปีหน้าค่ะ ชาวราศีพฤษภคุณมีเกณฑ์นะคะที่จะได้ตัดความสัมพันธ์นี้ออกไปจากชีวิตของคุณ หรือว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ move on เมย์มองว่ากลางๆปีอ่ะคุณจะได้กลับมาคิดทบทวนเรื่องของคุณและเขา มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ move on ในความสัมพันธ์นี้หลังจากที่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันพัฒนาไปอย่างช้ามากๆ และนอกเหนือจากนั้นเลยคือมันมีคำถามในความสัมพันธ์นี้อยู่ตลอดเวลา เอาจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้เหมือนกับพูดจาไม่ดีใส่เขาหรือว่ามีดราม่ากับเขาหรือว่าก่อความ toxic แต่คุณจะเหมือนกับคนที่ค่อยๆออกห่างจากเขาทีละเล็กทีละน้อยแบบนี้มากกว่า เหมือนคุณจะค่อยๆขยับออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่เมย์มองว่าปีหน้ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะเรียกความยุติธรรมคืนมาให้กับตัวคุณเอง คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้ หรือว่ามีการตัดสินใจที่ชัดเจนกับตัวเอง บางท่านนะคะ ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีในเรื่องของศีลธรรม มันมีในเรื่องของการที่เขามีตัวจริงอยู่แล้วเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกตัดสินใจง่ายขึ้นในปีหน้านี้ ปีหน้านี้น่าจะเป็นปีที่คุณรู้สึกว่าอะไรต่างๆที่มันไม่แฟร์กับคุณ คุณควรที่จะปฏิเสธ แล้วก็เลือกในสิ่งที่คุณคู่ควรที่จะได้รับเท่านั้น ถ้าคุณ move on เมย์ว่าตัวเขารู้สึกแย่มากๆ ถ้าคุณ move on เมย์รู้สึกว่าตัวเขาจะเสียใจมากๆที่คุณจากไป เพราะเอาจริงๆแล้ว ถึงต่อให้เขานิ่งใส่คุณหรือว่าไม่พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แต่เมย์มองว่าเขาก็ยังไม่ได้อยากให้คุณไป เขาก็ยังคงอยากมีคุณไว้ในชีวิตอยู่ แต่เพียงแค่ปัญหาบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้ จริงๆเขาอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ แต่อย่างกับที่บอกว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้น และถ้าเป็นในเรื่องของการผิดศีลธรรมเมย์มองว่ามันเป็นเรื่องยากที่เขาจะทำแบบนั้น เพื่อที่จะมาหาคุณ ในบางท่านคือเขาไม่ได้โสดแล้ว ในบางท่านคือเขาอาจจะมีตัวจริงที่เขาคบหาดูใจอยู่ด้วยแบบเนี้ยนะคะ มันเลยทำให้เขาเองก็รู้สึกแย่ที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันพัฒนาไปต่อไม่ได้ ทั้งๆที่ตัวเขาก็อยากที่จะไปต่อกับคุณ แต่เมย์มองว่าถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ปีหน้าคุณก็อาจจะสัมผัสได้ถึงความเหนื่อย แล้วก็สัมผัสได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันพัฒนาไปอย่างช้ามากๆ และคุณอาจจะอยากมองหาโอกาสใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่แล้วด้วยสำหรับชาวราศีพฤษภ ในเมย์ขอดูหน่อยค่ะว่าถ้าคุณ move on จริงๆในปีหน้าคุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ไหม คุณจะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ค่ะ เป็นโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ คนคนนี้คุณกับเขาน่าจะมีในเรื่องของอายุที่แตกต่างกัน เขาอาจจะมีอายุมากกว่าคุณ คุณอาจจะมีอายุมากกว่าเขาแบบนี้นะคะ แต่ลักษณะของคนคนนี้คือเขาเป็นคนที่จริงจังกับการใช้ชีวิต แล้วก็เป็นคนที่ มีความ friendly ในตัวเองอะ แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ดูจริงจังกับชีวิต แต่เขารู้ว่า จังหวะไหนเขาควรยืดหยุ่น จังหวะไหนเขาควรจริงจัง คุณจะได้เจอกับคนที่เขามีความจริงจังในเรื่องของการทำงาน คุณจะได้เจอกับคนที่เขามีความจริงจังกับหน้าที่ของเขามากๆ แต่เวลาที่เขาอยู่กับคู่รักของเขา หรือว่าเขาอยู่กับคนในครอบครัวค่ะ เขาจะเป็นคนที่อารมณ์ดีมากๆ แล้วเขาก็จะเป็นคนที่หัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใสเมื่อเขาได้อยู่กับคนในครอบครัวหรือว่ากับคนที่เขารัก เมย์มองว่าคนนี้เขาพร้อมที่จะทุ่มเทความรักให้กับคุณ แล้วก็มอบความรักให้กับคุณแบบจริงๆ และนอกเหนือจากนั้นเลยคือเขาเป็นสายเปย์นะคะ เขาคือคนที่พร้อม support คุณ แล้วก็พร้อมที่จะดูแลคุณในหลายๆเรื่อง รวมถึงค่าใช้จ่ายของคุณ แล้วก็บิลต่างๆของคุณด้วยอะเนาะ คนคนนี้เมย์มองว่าเขาน่าจะเป็นสายเปย์เลยค่ะ แล้วเขาก็น่าจะเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือคน ชอบทำบุญ แม้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ จริงจังในการใช้ชีวิต จริงจังในเรื่องราวของความรัก แต่เมย์มองว่าเขาสามารถที่จะทำให้คนที่เขารักมีความสุขได้ เขาสามารถที่จะดูแลคนที่เขารักได้ แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวคนหนึ่งมากๆเลยนะคะ สำหรับคนใหม่ที่คุณจะได้เจอในปีหน้านี้นะ ขอดูลัคนาราศีของคู่ของคุณที่คุณกำลังดีลอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงคนใหม่ๆคนนี้ด้วยนะ ราศีพฤษภค่ะ ราศีตุล ราศีมังกรค่ะ ราศีธนู แล้วก็ราศีพิจิก ก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของชาวราศีพฤษภ ใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไม่เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็นี่จะเป็นดวงโดยรวมของคุณทั้งปีในปีหน้าเนาะ ไพ่ก็อาจจะออกมาพูดถึงสถานการณ์เด่นๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปีหน้า เดี๋ยวเรามาเช็คดวง สิบสอง ราศีของคุณในแต่ละเดือนอีกทีนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงให้กับคนมีคู่ที่มีประเด็นกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะดวงความรักของคนมีคู่ที่มีประเด็นกันต่อเลยนะคะ สำหรับ part นี้ก็จะเป็น part ของคนมีคู่ที่ยังรู้สึกถึงกันอยู่นะ ถ้าเกิดว่าคุณเลิกกันไป ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี หรือคุณมั่นใจว่าคุณจะ move on แล้วอะค่ะ คุณสามารถที่จะดู part ของคนโสดได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะมาเช็คพลังงานแบบนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะเช็คได้ แต่ว่าขอเลยว่าอย่าอินจนเกินไปนะ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะคะ เดี๋ยวขอดูดวงของคนมีคู่ในปีหน้าหน่อยนะคะ ว่าความรักของคุณและคู่ของคุณจะเป็นอย่างไรนะ โอเคสำหรับชาวราศีพฤษภคนมีคู่เมย์มองว่าปีหน้าความรักของคุณและคู่ของคุณมันจะได้วนกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ถ้าในช่วงเวลานี้คุณกับเขาต่างคนต่างอยู่หรือว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะ เมย์มองว่าปีหน้าค่ะมันมีโอกาสที่คุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่ สถานการณ์ความรักของคุณและคู่ของคุณค่ะ มันจะดีขึ้นนะ แต่ทีนี้คือ ถ้าคุณอยากให้มันดีขึ้นก็คือคุณอาจจะต้องช่วยกันประคองความรัก มอบความรักให้กันและกันค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องใจเย็นๆกับคู่ของคุณสักนิดนึง อะไรก็ตามที่ มันจะก่อประเด็นดราม่าคุณอาจจะต้องหยุดลงสักนิดนึงค่ะ เมย์มองว่าปีหน้าเขาจะเข้ามาทำตัวดีมากขึ้น ถ้าเกิดว่าเขาเป็นฝ่ายผิดนะคะ เขาจะเข้ามาขอโทษคุณ เขาจะเข้ามา ขอโอกาสจากคุณนะคะ จะเข้ามาทำตัวดีขึ้นแหละ ทีนี้ชาวราศีพฤษภคุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนาะ เขาก็ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังในตัวเขาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร มันเลยทำให้ชาวราศีพฤษภคุณค่อนข้างที่จะ คิดทบทวนการกลับมาของเขาด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณให้โอกาสเขาได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ใหม่ เมย์มองว่าเขาจะทำตัวดีมากขึ้น เขาจะเข้ามาดูแลคุณมากขึ้น จะเข้ามามอบความรักให้กับคุณมากขึ้นค่ะ ถ้าคุณจะไปต่อกับคู่ของคุณ คุณอาจจะต้องลืมเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะ ชาวราศีพฤษภ เมย์มองว่าเขาจะเข้ามาง้อคุณนะ แล้วถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เขามีประเด็นดราม่าเรื่องของการนอกใจหรือว่าการโกหก การกลับมาครั้งนี้ค่ะ เมย์ว่าเขาจะทำตัวดีมากขึ้น ยังไงคุณก็จะได้เป็นที่หนึ่งนะคะ เมย์มองว่าในปีหน้านี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณและคู่ของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น คุณจะมอบความรักให้กันและกันมากขึ้น มีเวลาให้กันและกันมากขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภในปีหน้า ทีนี้อย่างกับที่บอกว่าถ้าคุณจะไปต่อกับคู่ของคุณ คุณอาจจะต้อง ปล่อยวางเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็ปล่อยวางอดีตที่เคยเกิดขึ้น แล้วก็ไปเริ่มต้นกันใหม่ แล้วเมย์มองว่าการเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณดูมีความสุขมากขึ้น คุณจะเห็นว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เอาจริงๆแล้ว ตัวคุณ อาจจะเหมือนกับ เด็ดขาดกับคู่ของคุณมากขึ้น คุณอาจจะตั้งกฎเหล็ก คุณอาจจะตั้งกฎกติกาให้กับเขาว่าถ้าคุณจะกลับไปจะต้องเป็นในลักษณะไหน มีข้อตกลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา และเมย์มองว่าเขาจะยอมรับนะคะ ยอมรับข้อตกลงนั้น ยอมรับสิ่งที่ คุณยื่นข้อเสนอให้กับเขานะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ ทีนี้ความเครียดความกังวลใจรวมถึงรักสามเศร้า เหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันจะจบลงด้วยนะคะ เมย์มองว่าปีหน้าน่าจะเป็นปีที่ความรักของคุณมันได้กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งเนาะ หลังจากที่ปีนี้มันอาจจะมีประเด็นมีดราม่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ขอดู ลัคนาราศีของคู่ของคุณหน่อยนะ ราศีกุมค่ะ ราศีตุล ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ราศีมังกร โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดวงปีหน้าของคุณ เดี๋ยวเรามาเจาะดวง สิบสอง ราศีของแต่ละเดือนกันอีกทีนะคะสำหรับดวงโดยรวมในปีหน้าก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ